ศรีสุวรรณจ่อร้อง ปปช.เอาผิดจริยธรรมร้ายแรง สสทำร้ายร่างกายสตรีเพศ จากกรณีที่ สสพรรคก้าวไกล ถูกผู้เสียหายเพศหญิง อายุ ยี่สิบหก ปี ชาวกรุงเทพมหานคร เข้าแจ้งความที่ สภ.บวิน อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน หกหก ข้อหาทำร้ายร่างกาย และทำให้เสียทรัพย์ ซึ่งกรณีดังกล่าว เป็นเรื่องร้ายแรง เป็นอาญาแผ่นดิน ซึ่งเคยเกิดขึ้นซ้ำเป็นครั้งที่สองแล้วสำหรับพรรคการเมืองดังกล่าว โดยผู้บริหารพรรคก้าวไกลได้รับรู้รับทราบกรณีดังกล่าว แล้ว แต่ทว่าบัดนี้ก็หาได้มีการลงโทษอย่างรวดเร็วเหมือนกรณีอื่นๆที่คนของพรรคก้าวไกลไปกระทำผิดกฎหมายแต่อย่างใดไม่ ชี้ให้เห็นอะไร หรือไม่ เรื่องที่เกิดขึ้น สสพรรคก้าวไกลผู้ตกเป็นผู้ต้องหาจะโพสต์ข้อความยอมรับผิดแล้วแต่ก็มิได้ไปพบพนักงานสอบสวนเจ้าของสำนวนตามที่นัดหมายแต่อย่างใดไม่ทำให้สังคมวิพากษ์วิจารณ์สร้างความเสื่อมเสียให้กับสถาบันการเมืองเป็นอย่างมาก อีกทั้งเคยปรากฏว่า สสคนดังกล่าว เคยมีบทบาทในการรณรงค์การใช้ความรุนแรงต่อสตรี และส่งเสริมบทบาทของสตรี เพื่อสังคมที่คนเท่ากันมาอย่างต่อเนื่องตลอดระยะเวลาหาเสียงที่ผ่านมาแต่ทว่าเหตุที่ถูกแจ้งความกลับเป็นเรื่องย้อนแย้งโดยสิ้นเชิง อันชี้ให้เห็นถึงตัวตน และพรรคการเมืองต้นสังกัดโดยชัดแจ้ง ด้วยเหตุดังกล่าว องค์กรรักชาติ รักแผ่นดิน จึงจำต้องนำความไปร้องเรียนต่อ ปปช.เพื่อให้ดำเนินการไต่สวนเอาผิด สสดังกล่าว ว่าเข้าข่ายฝ่าฝืนมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรง หรือไม่ในวันจันทร์ที่ สาม กรกฎาคม หกหก เวลา สิบนาฬิกา น.สำนักงาน ปปช.นนทบุรี
กษัตริย์ของปวงชน พระองค์คือกษัตริย์ ขัตติยะแห่งชนชาติ ครองคู่เศวตฉัตร จรรโลงชาติทวยราชสรรเสริญ พระองค์คือปราชญ์ นำพาชาติสยามรัฐเจริญ พสกนิกรทูลเทิน เหนือศิระมหาวชิราลงกรณ์
ประเทศสยามทั่วโลกขนานนามนครราชา มีองค์กษัตรา ปกป้องทรงครองนคร จวบรัชสมัยสยามนามไทยรุ่งเรืองอมร สถิตสถาพร นครแห่งปูชนี ช่วยราชบูชา องค์กษัตราสืบสันตติวงศ์ กษัตริย์ทุกพระองค์ทรงไว้ซึ่งบารมี พระผู้สืบสาน ขัตติยจารีตประเพณี ราชวงศ์จักรีเสวยราชสมบัติตามบัญญัติมนเทียนบาน เถลิงองค์กษัตริย์ ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอศูนย์วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายพระศกทั่วไทยถวายพระพร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่สองสดุดีมีกษัตริย์เจริญตาม ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา
เถลิงองค์กษัตรา ราชาพระผู้ทรงบุญ ทรงครองไอสู วิสุทธิดุจเทพอวตาร สถิตบัลลังก์ทองแตรสังประโคมก้องบันดอกกังสดา เหนือแท่นสุบรรณ คติยะ สง่างาม ประนดลดกายประสบทั่วไทยถวายพระพ ร มหาวชิราลงกรณ์เสด็จขึ้นครองเขตคาม สยามนามนี้แซ่ซ้องสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคามปิติยินดีไทยมีองค์กษัตรา สยามนามนี้แซ่ซ้องสดุดีมีกษัตริย์เจริญตา ทั่วทุกเขตคาม ปิติยินดี